ค่ะ วันนี้ฝนรินรินปล่อยปล่อยเหมือนเดิมค่ะ ดูฟ้าสิคะ ค่ะ เมฆเต็มฟ้าเลยเนาะ แต่ยังไงเราก็ต้องออกมาค่ะ ออกมาหน้าบ้านจะมาอัปเดตสวนเล็กๆให้ดูนะคะ เดินไปชมกัน มาเจอที่ต้นมะม่วงของเรา มะม่วงมหาชนกค่ะ ปีนี้สวยทีเดียว โตได้ดีเลยมหาชนกนี่ นี่ก็เป็นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดที่เราปลูก ซ้อนไว้ที่เราตัดแต่งต้นที่เรากินแล้วออกนะคะ เราปลูกเอาไว้ ประเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วค่ะ ต้นที่เป็นต้นโตปลูกก่อนก็มีแล้วค่ะ จะมีดอกแล้ว ทิวนี้จะเป็นปลูกต้นไม้นะคะ ที่จริงปลูกไม้ประดับไม้ดอก เพราะว่าทิวนี้เป็นทิวหน้าบ้าน แต่เสียดายพื้นที่ไงคะ พื้นที่ กว่าเขาจะสูงเนาะ กว่าต้นปีบยูนานเนี่ยค่ะจะสูง เราก็ยังสามารถเอาพื้นที่ข้างๆเขาอะ ปรุงที่แล้วก็ปลูกข้าวโพดได้ ถ้าเขาสูงขึ้นไปก็คงปลูกไม่ได้ละค่ะ เขาจะบังแสง ปีบยูนานค่ะ ดอก เป็นพวงเป็นพุ่มเลย แล้วก็ หอมด้วยนะคะ หอมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะดมให้ดู หอมด้วยค่ะ หอมด้วย เขาอยู่ต่ำค่ะ ต้องได้นั่ง ค่ะ เราไม่ตัดแต่งกิ่งออกค่ะ ปกติแล้ว การปลูกต้นไม้คุณยายตัดแต่งกิ่งข้างล่างออกนะ แต่เห็นว่าต้นนี้มีกิ่งเยอะ เราจะตัดแต่งกิ่งออกไปชำ ค่ะ ออกไปชำแล้วก็ขยายพันธุ์ หอมนะคะ หอมมาก ของหอมมนุษย์ชอบดม ของหอมมนุษย์ชอบดม เปียกแฉะไป ตามกันค่ะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องรดน้ำ ต้นนี้สิคะไม่สูง ตอนนี้คุณยายกางร่มนะนี่ กางร่มพามาชมนะนี่กางร่ม ต้นนี้ไม่สูงค่ะ ต้นน้ำดอกไม้ ทำไมไม่สูงเหมือนต้นที่ผ่านมา มหาชนกนะสูงดี แต่ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่ กำลังดูแลอย่างดีเลยค่ะ ให้เขาออกมาอยู่5ยอด ก็ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ข้างล่างก็ไม่ให้เสียประโยชน์ค่ะ ต้นเขายังไม่สูงก็ปลูกหอมอยู่ ไว้ได้กินค่ะ ปลูกหอม ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทิวข้าวโพดเหมือนเดิมค่ะ ทิวข้าวโพดเราจะปลูกต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าได้กินเสร็จ หลังจากที่เขาฝักกำลังจะแก่นะคะ เราก็จะปลูกอีก ต้นเล็ก ค่ะลงไว้ เหมือนเดิมค่ะที่ไหนก็ที่นั่นแหละถ้ามีการปลูก แล้วเราจะไม่ปล่อยเวลาให้เขาว่า ให้แห้งให้พอที่เราจะเก็บเกี่ยวไปกินแล้วค่อยปลูกเราจะปลูกซ้อนเอาไว้เลยค่ะ ทุกอย่างดอกไม้ค่ะ ลิ้นจี่นครพนมค่ะ ลิ้นจี่นครพนมนี่ก็โตไม่ได้ที่เท่าไหร่นะคะ เขาคงจะแตกพุ่มในช่วงที่แตกพุ่มนี่ก็จะมีการมา แต่งกิ่งไปด้วยค่ะ ตอนนี้ รู้สึกกิ่งจะเยอะ กิ่งจะเยอะไปแล้วดูอีกนิดนึงก่อน ว่ากิ่งไหนจะโตจะแข็งแรงนะคะค่อยจะมาลิดออก แล้วก็ไม่ให้เสียประโยชน์ปลูกผักปัง ผักปังเนี่ยได้กินเยอะแล้วนะคะแล้วยายก็จะมีการตัดแต่งออกเพราะว่ามันเป็นพุ่มใหญ่มาก ค่ะตัดแต่งออกไว้ทำปุ๋ย ส่วนที่เรา จะทำสวนเกษตรอยู่ด้านหลังค่ะส่วนด้านข้างนั้นเราปลูกไม้ผลเนาะ ไม้ผลแล้วก็พื้นที่ มีพอปลูกอะไรได้คุณยายก็ปลูกลงไป แต่ว่าถ้าหากต้นไม้ใหญ่ก็จะมีการ ทำพื้นที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นี่ไงคะเราจะมาดูความแตกต่างของเสาวรส ตอนกลางวันจะหุบเนี่ยค่ะจะหุบหุบหุบ เขาก็จะบานในตอนกลางคืน อันนี้เริ่มจะแก่แล้วนะคะนี่เริ่มจะแก่แล้วนะคะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนาะยายก็ได้มา แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร พันธุ์อะไรก็กินได้หมดเลยค่ะ ยายไม่ได้ติดใจที่พันธุ์ยายติดใจที่ความเป็น ผลไม้ ค่ะอ๋อก่อนจะข้ามไปดูมะเดื่อดูสวรสก่อน สวรสของเรา ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะแล้วก็จะมาตัดกิ่งอยู่ ที่ตอนเขาขึ้นค้างค่ะ ตัดกิ่งแล้วก็จะทำให้เขามีสามตาค่ะสามกิ่งเนี่ยค่ะ จากสามกิ่งนะคะดูสิ ว่าเขาบานเบิกออกไปทั่วค้างเลยแถมยังย้อยออกไปด้าน นอกรั้วด้วยนะคะปล่อยให้ย้อยไปก่อน <laughs> ปล่อยให้ย้อยไปก่อนค่ะ ก็ย้อยลงมาแต่เราไม่ให้ย้อยมากนะคะอย่าให้กิ่งที่ย้อยลงมายาวเฟื้อยนะคะ ให้ตัดไว้ประมาณของยายเอาไว้ประมาณศอกหนึ่ง เอาเกินศอกอยู่ค่ะค่ะประมาณได้ 5-6 ดอกเนี่ยค่ะแล้วก็ตัดปลาย ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงดอกให้สมบูรณ์ ถ้ามีปลายอยู่ก็ไปเลี้ยงปลายนะคะมันไม่ได้กิน ตอนนี้ก็จะให้เขาเลี้ยงดอกเอาหมากค่ะ คือให้ย้อยลงไปสักประมาณ 50ไม่ได้เนาะประมาณ60เซน70เซนเนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะตัดปลายอันนี้เป็นไม่ใช่กิ่งเมนนะคะเป็นกิ่งที่ออกมาจาก3กิ่งที่เราเอาไว้นะคะ คือยายจะบอกว่าไม่เอาไว้ทุกกิ่งนะ จะให้ สลับกิ่งออกนะคะเช่น เขาจะมีเรียงกันออกมาตามตาดอกเลยค่ะตาม ตาใบค่ะแต่เราจะตัดออกให้ออกสลับกัน ให้ออกสลับกันเพื่อที่จะไม่ให้กิ่งมากเกินไป ค่ะ หมากจะดกอยู่นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ใส่ปุ๋ยเขาอยู่ประมาณเดือนละครั้งนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยบำรุง ทั้งรากลำต้นใบดอกผลนั่นแหละค่ะสูตรเสมอค่ะ สูตรเสมอ เนี่ยกำลังจะหุบกำลังจะหุบแล้วพอเช้ามาเขาจะหุบละ ดอกสมบูรณ์เพศมีอยู่ในตัวเขาแล้วค่ะเขาบานกลางคืนแล้วก็ ไม่รู้บานให้อะไรมาผสมเกสรใช่ไหมแต่บานกลางคืนเพราะว่าเขามีดีในตัวเขามี เกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันค่ะ โอเคผ่านมาทางมะเดื่อ คิดดูนะว่าเรากินหมากจากไหนมา เราเริ่มกินหมากเขาจาก นี่ค่ะ ตาใบเนาะทุกตาใบจะมีหมากเนาะเริ่มกินมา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  พอกินหมดตาใบเขาก็ เริ่มจะเป็นตุ่มตาออกเป็นยอดค่ะออกเป็นยอด เนี่ยค่ะก็กินมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามะเดื่อ มีหลายยอด เพิ่มมากขึ้นค่ะหมากก็เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เรามีมะเดื่อ กินได้ตลอดเวลาแต่เชื่อไหมว่าไม่พอกินประมาณนี้ก็ไม่พอกินค่ะ เห็นไหมกินมาเรื่อยๆไม่พอกิน ตัดแต่งกิ่งออกไปตอนค่ะแล้วก็เราจะต้องปลูกหลายๆต้น ถ้าปลูกต้นเดียวไม่พอกินต้นใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอกิน <laughs> ตัดออกไปได้4ต้นแล้วค่ะ ตอนนี้ชำอยู่ค่ะ ชำอยู่ จะเป็นธรรมดาหรือเปล่าคะว่ามะเดื่อนี้เขาจะมีโรครา น้ำไม่มีเชื้ออะไรเลยนะคะก็จะแห้งแล้วก็จะมีใบคล้ายๆกับใบเกรียมๆแล้วก็จะหล่นลง เป็นธรรมดาหรือเปล่าคะเพราะว่ามันไม่มีส่วนต่อหมากนะ ไม่ใช่เพลี้ยนะ เนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้แหละ ก็ไปดูหลายคลิปอยู่เขาก็บอกว่าอย่างนั้นแหละมะเดื่อหน้าฝนก็ต้องดู ดีๆ ไม่มีส่วนอะไรหรอกเขาว่าอย่างนั้นนะคะ เห็นไหมคะ หมากก็จุ่มกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ พยายามที่จะให้หมากเขาโตค่ะเพราะว่ากิ่งเขาเยอะเนาะ กิ่งเยอะเมื่อกิ่งเยอะปุ๋ยก็ต้องให้เพียงพอค่ะ ให้เพียงพอ จากนี้ก็ไปหาที่ทงเทง ป่าแถวนี้ยังไม่สวยดีนักนะคะ ยังไม่สวยดีนักเพราะอยู่ในระยะที่กำลังเตรียมดินทำปุ๋ยหมักค่ะ ให้เขาได้โดนฝนมากๆนี่แหละ จะได้ช่วยย่อยสลายไวๆทำปุ๋ยหมักไว้บน กระถาง โอ้ไม่ใช่ เนี่ยกระถางค่ะ นี่ก็แปลงค่ะ ส่วนมะยมนี้ก็จะเอาออกข้างนอกค่ะ มะยมต้นใหญ่เก้งก้าง เขาอยากเกิดก็เกิดไว้ก่อนแล้วจะเอาไปปลูกข้างนอก เป็นแบบนี้ เริ่มจะสวยแล้ว บรอกโคลี่ค่ะ บรอกโคลี่ อ๋อ มาซีกนี้ก่อนที่จะไปจอดที่มะเดื่อ ที่ทงเทงเนาะ แถวนี้ว่าจะเล็งปลูกต้น แบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ได้มา2ต้น 2ต้นคือจะปลูกแถวทิวนี้เลย เพราะว่าแบล็คเบอร์รี่เขาเป็น ต้นไม้ที่มีกิ่งก้าน ยาวเฟื้อยค่ะ แล้วก็จะทำราวให้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ทิวนี้เป็นทิวที่ มีความ ยาวไปกับตะวันตกตะวันออกค่ะ ไม่บังอะไร ส่วนด้านหลังจะวางถังน้ำเนาะ ก็เลย ใช้แบล็คเบอร์รี่นี่แหละช่วยวางถังน้ำด้วย ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกหอมกินไปซะก่อน ค่ะ ในช่วงที่เขายังไม่มีการ ขึ้นร้านเนาะ ปลูกหอมกินไป นี่ไงคะ กิ่งพันธุ์ บลูเบอร์รี่ โอ้ไม่ใช่ มันเบอร์รี่ค่ะ หม่อนแล้วก็ มะเดื่อค่ะ ที่เรา ตอนออกมาเลี้ยงเขาไว้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ ทำหลุมรอแล้วค่ะ อยู่นี่4ต้น ข้างในนู่นก็เป็น องุ่นค่ะ องุ่นก็ทำรอไว้แล้ว2ต้น มาดูที่แตง สวนเล็กๆก็มีอาหารการกิน หลายสิ่งหลายอย่างนะ อย่างละต้น2ต้นค่ะ แตงก็เริ่มที่จะจ่อ หมากแล้วค่ะ เริ่มที่จะจ่อหมาก ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ อยู่กระถางนี้ก็มี3ต้นเองนะ3ต้นแล้วเราก็เอาไม้ ยาวๆ ไม้ไผ่เรา มา ปักลงไป4ด้านแล้วก็มัดปลายแล้วก็ คือ เราทำให้เขาล้มนะคะ มันมีที่ยึดอยู่ กำลังจะมีหมากให้กินเนาะ ดูสินี่ค่ะหมากนี้น่าจะได้กินไวๆนี่แหละมาอยู่ที่โทงเทงกระโทงเทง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  โทงเทงป่าใหญ่เลย โทงเทงของเรา ได้กินไปแล้วนะเมื่อวานนี้กินไปสองหมากสองหมากก็จะเริ่มสุกไปตอนนี้เริ่มออกดอกค่ะ เริ่มมีดอกเยอะเลยโอ้นู่นค่ะฝัก อีกหมากหนึ่ง ดูสิคะ ว่าพี่กระทงกระเทงจะเป็นยังไงทงเทงฝรั่ง Cape gooseberry ค่ะ Cape gooseberry ดูข้างใน อ๋อก็มีหมากใหญ่พอสมควรอยู่นะ คือได้ผลเลยค่ะได้ผลยายปลูกสำเร็จนะปลูกสำเร็จ ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งเหมือนกันค่ะตอนนี้กำลัง บำรุงดอกบำรุง ดอกบำรุงหมากเขา ใบเยอะมากเราต้องคอยรีดใบออกค่ะ เนี่ยค่ะใบเยอะมากรีดออก สังเกตว่า เราเอา คล้ายๆกันเราจะโน้มกิ่งลงแล้วก็ทำให้เขาออกรากแต่ไม่ออกให้เห็นนะคะยายจะลองชำดูชำตัดกิ่งชำดูจะเป็นอะไรยังไงค่อยว่ากันนะคะและจะเล่าสู่ฟังเพราะว่ายายต้องการขยายให้เขาออกนอกพื้นที่บ้าง มีดอกทุกตาใบนะคะ แต่จะติดหรือไม่ติดอยู่ที่การดูแลรักษา ค่ะมีดอกทุกตาใบ เนี่ย กิ่งจะเป็นกิ่ง โน้มโน้มได้ค่ะ โอนเอ็นไปตาม ไม่รู้นะคะเป็นโอนโอนเอ็นเอ็นยังไงไม่รู้ การปลูกทงเทงนี่ถ้ามีการปลูกใหม่ยายจะปลูกเป็นทิวแถวค่ะ อันนี้ไม่ได้ปลูกทิวแถวค่ะ ปลูกในแปลงแล้วก็จุ่มใส่ลงไปตรงนี้5ต้นค่ะ มันไม่ได้นะคะมันต้องปลูกเรียงเป็นแถว คล้ายๆกับต้น แบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ทำ ค้างให้เขาค่ะทำค้างให้เขาเป็นแถวไปจะได้โดนแดดเท่ากันอันนี้มันจะมีบางส่วนที่ไม่โดนแดดอันนี้คือ ทำเป็นประสบการณ์แล้วต่อไปจะได้แก้ไข ค่ะปรับปรุงแก้ไข เยอะเลยค่ะ มากินทงเทงกันดิทงเทงอร่อยไหม เดี๋ยวดูท่ากินทงเทงนะว่าจะเปรี้ยวหรือหวาน อ๋อ หวานอมเปรี้ยวค่ะ อร่อยอยู่นะ เป็นรสชาติที่ยายชอบ ตอนนี้อยู่กลางแดด <laughs> อยู่กลางฝนนะคะ <laughs> อยากได้คลิปยาวค่ะ เมื่อวานทำคลิปยาวแต่ไม่ได้ ฝนมันจะเป็นฝนแซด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 มาแรงค่ะ ก็เลยมีคนเรียกเข้าร่ม ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม